สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงปัญหาที่กำลังเป็นเรื่องถกเถียงกันมากๆในสังคมไทยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคนจีนนั่นเอง โดยตัวผมเองเนี่ยก็ต้องออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าเราจะพยายามทำเรื่องนี้ให้มันยุติธรรมที่สุดละกัน เพราะส่องกระจกดูหน้ากูเองเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนไทยนะครับผมแต่ดูหน้าแล้วเนี่ยหน้ากูจีนเหลือเกินนะครับ แต่อะไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วกัน ถึงเรื่องข้อเสียกับการมาถึงของคนจีน วันนี้เราจะเจาะกันไปที่ประเด็นของทุนจีนสีเทาครับ คือถามว่าถ้าคุณมาทำธุรกิจแบบถูกกฎหมายเนี่ยเฮ้ยมาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจประเทศ เอาเงินมาลงทุนจ้างคนในประเทศ ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยเนี่ยมันก็เป็นเหมือนความสัมพันธ์อันดีที่มันมีมาอย่างช้านาน เพราะว่าเอาจริงๆ คนไทยเนี่ยนะครับผมเราดูกันตามตรงๆเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องมาอ้อมค้อมไม่ต้องมาพูดว่าแบบเฮ้ยคนไทยเรานู่นนี่นั่น คือลองดูไปคนไทยนะตอนเนี้ยจำนวนกี่ล้านคนที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ก็คือพ่อแม่ก็เป็นคนจีนนั่นแหละอพยพมาอยู่ไทย แล้วก็มีลูกมีหลานมาลูกหลานในเจเนอเรชันต่อไปเนี่ยก็กลายเป็นคนไทยนั่นเองครับ และคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็ไม่ได้รักชาติไทยน้อยไปกว่าคนไทยดั้งเดิมถูกไหมที่นี้เองเนี่ยนะครับผมจุดที่มันเป็นประเด็นร้อนมากๆเลยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีอยู่สัก สองสาม เรื่อง นั่นก็คือหนึ่งเลยทุนจีนสีเทาสองอาจจะเป็นการแข่งขันระหว่างสินค้าจีนกับสินค้าไทย และสามนะครับผมการที่คนจีนเข้ามาเนี่ยดูเหมือนจะตั้งที่อยู่ใหม่เป็นไชน่าทาวน์อันใหม่มาถูกไหมอย่างรัชดาห้วยขวางเนี่ยนะครับผมก็กลายเป็นแหล่งจีนไปเลยครับแต่จุดพีคของมันเนี่ยอาจจะเป็นทุนสีเทาซะมากกว่าเพราะเรื่องนี้เนี่ยดูจะหาข้อดีจากมันไม่ได้เลย มันมาทำธุรกิจผิดกฎหมายในไทย เอาเงินมาฟอกในไทย คือมีหลากหลายรูปแบบมากตรงนี้ผมมองว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีและทั้งรัฐบาลไทยกับจีน ควรจะร่วมกันแก้ไขในเรื่องนี้ ซึ่งเอาจริงๆเขาก็มีความพยายามแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังดูไม่ได้ออกมาเห็นผลว่ามันแก้ไปได้มากน้อยขนาดไหน คือผมมองว่ามันก็คงแก้ไปส่วนหนึ่งแหละ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆส่วนที่มันยังไม่ได้แก้นะครับอ่ะเรามาดูกันว่าเวลาคนจีนเขาย้ายมาไทยแล้วจะมาทำธุรกิจสีเทาเนี่ยเขามาทำธุรกิจอะไรกันบ้าง จริงๆแล้วไอ้การมาทำธุรกิจสีเทาของฝั่งจีนเนี่ยมันก็มีทั้งเทาแล้วก็อาจจะดำปิดปีเลยนะครับ ส่วนธุรกิจขาวๆธุรกิจถูกกฎหมายไม่ต้องพูดถึงมันมีอยู่แล้ว แต่โอเค ธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยก็มากันแถบแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีกันหมดนะครับผมจะเป็นลาวเขมรพม่าเนี่ยจีนก็มีการลงมาทำธุรกิจสีเทาทางนั้น อย่างพม่าเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแหล่งสำคัญของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลย ซึ่งทางรัฐบาลจีนเองเนี่ยก็มีความพยายามจะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาเยอะมาก แต่ตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้ทั้งหมดนะครับผมก็ยังมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลอยนวลอยู่ และหลายๆกลุ่มเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ที่ไทยแทน เพราะฉะนั้นธุรกิจแรกเลย ที่ทุนจีนเทาเนี่ยย้ายมาทำในไทย นั่นก็คือหนึ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับมาหลอกเงินจากคนไม่ได้แค่คนไทยนะคนหลากหลายประเทศเลยนะครับผมก็ทำกันเป็นขบวนการใหญ่ไม่ได้มีแค่คนจีนแต่มีคนหลากหลายเชื้อชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และรวมไปถึงคนจีนเนี่ยอยู่ในขบวนการนี้อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่เลยนะครับผมมีแยกกันไปหลากหลายกลุ่มแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยเงินหมุนเวียนคือหลักพันหลักหมื่นล้านนะครับเยอะมากๆนอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วเนี่ยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นธุรกิจผิดกฎหมายครับผมอย่างเช่นการเปิดบ่อนการพนันเปิดการพนันออนไลน์เว็บแทงบอลออนไลน์คนจีนเนี่ยก็เข้ามาแข่งกับคนไทยจำนวนมากเลยนะครับผมคือตอนแรกเองเนี่ยคนไทยก็มีเรื่องปัญหาพนันบอลออนไลน์อยู่แล้วถูกไหมจริงๆก็เอาให้ถูกกฎหมายทำเป็นคาสิโนถูกกฎหมายไว้เลยผมคิดว่าอาจจะดูแลกำกับง่ายยิ่งกว่าด้วยซ้ำนะครับผมแต่อันนี้ก็ต้องตอบตามตรงว่าผมเองก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนี้มากขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็อย่ามาฟังความคิดเห็นของผมอะไรมากมายเลยอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนว่าท่านผู้ชมนั้นสนับสนุนเรื่องการพนันออนไลน์หรือว่าการพนันถูกกฎหมายอะไรมากกว่ากันจะเป็นการพนันแบบผิดกฎหมายหลบอยู่ในหลืบหลบหลบซ่อนๆหรือว่าจะเอามันออกมาในแสงสว่างแต่ผมคิดว่าเราก็คงเห็นตรงกันได้แหละว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการพนันน่ะมันไม่หายไปจากสังคมไทยแน่นอนมันอยู่ในสังคมไทยแน่ๆนะครับผมอยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับมันยังไงอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองนะครับธุรกิจที่สองพนันออนไลน์ครับนอกจากนั้นเองเนี่ยก็อาจจะมีเข้ามาตั้งแก๊งนะครับผมเปิดสถานบริการที่อาจจะมีการลักลอบค้าประเวณีต่างๆซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยการค้าประเวณีก็ไม่ได้ผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมแต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าในวิจารณญาณของแต่ละคนมันอาจจะไม่ผิดแต่ในกฎหมายมันผิดเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้ก็ตอบเอาไว้ก่อนแล้วกันว่ามันก็จะเข้าข่ายว่าผิดกฎหมายนะครับผมแล้วก็เป็นทุนจีนสีเทาเข้ามาทำครับอันนี้คือสิ่งต่อมาจากนั้นเองนะครับผมนอกจากสถานบริการนอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นอกจากเว็บพนันนะครับผมก็ยังมีธุรกิจลักลอบนำเข้าของหลีกเลี่ยงภาษีต่างๆนะครับอันนี้ก็มีกันมานมนานแล้วล่ะและนำเข้าเนี่ยไม่ได้นำเข้าแค่ของเลี่ยงภาษีนะอาจจะนำเข้าของผิดกฎหมายด้วยไม่ว่าจะเป็นขยะต่างๆที่มันก่อสารพิษอ่ะหรือว่าจะเป็นยาเสพติดหรือว่าจะเป็นวัตถุต้องห้ามต่างๆนะครับผมก็มีทั้งนำออกแล้วก็นำเข้าครับส่วนการมาตั้งโรงงานอะไรแบบนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมเรียกได้ว่าส่วนใหญ่มากๆเลยแหละก็คือก็ต้องมีการขออนุญาตอะไรกันอยู่แล้วนะครับผมก็คือทำแบบถูกกฎหมายนะแต่อาจจะมีโรงงานบ้างอันเนี้ยตอบได้เลยว่ามันไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าโรงงานในไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็คนไทยเชื้อสายจีนเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมมันก็คนจีนกันทั้งนั้นนะถูกไหมแต่มันจะมีโรงงานบางประเภททุกคนที่มันอาจจะแอบปล่อยสารพิษอะไรออกมาโดยที่ไม่ได้สนกฎเกณฑ์กฎหมายว่าให้ปล่อยยังไงได้บ้างต้องมีการควบคุมแบบไหน อันนี้ก็จะมีโรงงานเถื่อนอยู่บ้างนะครับผมแต่โดยรวมแล้วถ้าเราจะพูดโรงงานส่วนใหญ่ที่เป็นของคนเชื้อสายจีนเนี่ยมันเยอะเกินไปแล้วมันก็เรียกได้ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นโรงงานที่ปล่อยสารพิษอะไรออกมานะครับผมอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยแต่ก็ถามว่ามีไหมโรงงานที่ปล่อยสารพิษออกมาเยอะๆก็มีนะแต่เป็นทั้งโรงงานไทยทั้งโรงงานจีนเลยคนมักง่ายเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เชื้อชาติหรอกมึงจะมักง่ายอ่ะมึงมักง่ายได้หมดแหละเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐควรเข้ามาแก้ไขนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวของทุนจีนสีเทานะครับว่าพวกเขาเนี่ยเข้ามาทำอะไรในไทยกันบ้างนะครับผมโดยรวมแล้วก็คือพวกธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆเนาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์พนันบอลลักลอบเอาของนำเข้า เปิดสถานบริการค้าประเวณีอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแต่ทุนจีนเหล่านี้เองเนี่ยหลายๆธุรกิจนะครับผมก็มี partner ธุรกิจเป็นคนไทยกันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าวงการนี้มันใหญ่มากๆและการจะทำลายเนี่ยมันน่าจะทำได้ยากนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็พูดตามที่เราอ่านข่าวกันมาท่านผู้ชมมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างก็ลองมาคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย
ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม เอ็ม วาย เอส ที อี อาร์ วาย แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ๊ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ เอ็ม วาย เอส ที อี อาร์ วาย ดับเบิลยู แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ